อายุ 50 ปีสามารถฉีดโบท็อกซ์หน้าผากได้ไหมนะคะ หลายคนก็อาจจะได้ยินแพทย์หลาย ๆ ท่านพูดนะคะ ว่าแบบอายุเกิน 40 แล้วนะคะไม่ควรจะฉีดโบท็อกซ์หน้าผากนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าผากมันจะเริ่มอ่อนแรงและจะทำให้คิ้วกดลงแบบนี้นะคะแล้วคนก็จะสงสัยว่าหมอคะแล้วถ้ามีรอยย่นจะทำยังไง อายุ 50 เนี่ยมันสามารถฉีดโบท็อกซ์หน้าผากได้หรือเปล่านะคะ หมอจะบอกว่ามันก็ฉีดได้นะคะ ถ้าเรารู้วิธีในการฉีดนะคะ อันดับแรกนะก่อนจะฉีดนะเราต้องสังเกตหน้าคนไข้ก่อนนะคะ ว่าเวลาที่เขาเปิดตาน่ะเขาเปิดตาแบบไหนเขาเปิดตาแบบ ใช้กล้ามเนื้อเปลือกตาอย่างเดียวอย่างนี้เหมือนหมออย่างนี้นะคะ หรือว่าเวลาที่เขาเปิดตาเขาต้องเปิดตาอย่างนี้ สังเกตคนแก่ๆนะคะ เน้นย้ำขีดเส้นใต้แก่ๆนะคะ50 up เวลาเปิดตาจะใช้กล้ามเนื้อหน้าผากเปิดด้วยอย่างนี้นะคะถึงจะเปิดตาถึงจะมองเห็นได้อย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าเวลาที่แบบว่า เปิดตาใช้กล้ามเนื้อเปลือกตาอย่างเดียวนะกล้ามเนื้อเปลือกตาอย่างเดียว เปิดตาธรรมดาอย่างเดียวนี้ค่ะ เราก็ฉีดโบท็อกซ์ได้ตามปกติเลยนะ แต่ว่าอาจจะฉีดน้อยๆหน่อยนะคะ ฉีดน้อยๆหน่อย แล้วก็แบบฉีดตื้นๆหน่อยนะคะก็พอได้นะคะ อย่างเช่นว่าปกติฉีดหน้าผาก 20 unit อย่างเงี้ยคนที่แบบว่าแก่ๆ 50 เนี่ยอาจจะเหลือแค่ 10 unit แค่ 12.5 unit นะคะ ทีนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือคนไข้ที่แบบเวลาแบบเปิดตานะแบบแก่มากแล้วต้องแบบอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมต้องยักคิ้วขึ้นอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสแบบนี้เนี่ยต้องระวังมากๆนะครับเพราะว่าเวลาที่ฉีดโบท็อกซ์แล้วอ่ะเขามีโอกาสที่จะ เนี่ย คิ้วเป็นอย่างนี้ได้ แล้วคนไข้ก็จะกลับมาบ่นว่าหมอขาคิ้วแบบตาเป็นปูดๆนะคะ แล้วก็แบบคิ้วมันตกลงมานะคะถ้าเจอเคสแบบนี้ทำยังไง ก็นะฉีดบนๆนะฉีดบนๆสูงๆนิดนึงนะคะฉีดสูงๆนิดนึงเพื่อให้เหลือกล้ามเนื้อบริเวณแถวๆตรงนี้ค่ะนะในการที่จะเปิดตาขึ้นนะคะ และยังไง เหมือนเคสก่อนๆเลยว่ายังไงนะฉีดปริมาณน้อยๆนะคะ อย่างเช่น คนทั่วไปอายุน้อยๆฉีด 20 U อ่ะเคสอย่างนี้เขาฉีดแค่ 10 U นะคะฉีด 10 U และขีดเส้นใต้ฉีดตื้นๆชั้นหนังแท้นะคะเคสอื่นจะฉีดชั้นกล้ามเนื้อนะคะหรือว่าฉีดชั้นชิดอาจจะฉีดชิดกระดูกเนี่ยค่ะแต่ว่าเคสที่แบบอายุ 50 up แล้วเวลาเปิดตาต้องเปิดอย่างนี้นะต้องเปิดอย่างเงี้ยจะต้องฉีดที่ชั้น dermis นะครับฉีดชั้นหนังแท้นะคะแล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันจะไม่ได้ตึงมากนะคะเอาแค่พอถูไถค่ะเอาแค่พอมันตึงขึ้นบ้างนะคะแต่ว่ายังสามารถเปิดตายังสามารถที่จะแสดงสีหน้าได้ปกติแล้วก็เวลาที่ฉีดแล้วก็คิ้วก็จะไม่ตกอย่างนี้นะคะก็จะไม่บ่นว่าเนี่ยตรงนี้มันปูดๆนะคะบางคนบอกว่าตรงนี้เป็นชั้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็ต้องมีวิธีสรุป 50 up นะฉีดยังไง 1 ลดขนาดโบท็อกลงนะคะเหลือแค่ประมาณ10 unit 12 unit นะคะชัวร์ๆก็10ฉีดตื้นๆชั้นหนังแท้นะคะแล้วก็ฉีดบนๆหน่อยนะเนี่ยฉีดบนๆหน่อยอย่าไปฉีดชิดคิ้วมากนะคะจะได้เหลือกล้ามเนื้อเอาไว้ยกคิ้วขึ้นนะจ๊ะ